สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแนะนำและรีวิวรถกระบะเกียร์ออโต้ 4 Win นะครับคันนี้สภาพสวยสภาพดีมากๆนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือกระบะ Mitsubishi Triton 3.2 GLS Limited เกียร์ออโต้ 4 Win นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2005 นะครับตัวท็อปสุด เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้นะครับเป็นรถที่เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆนะครับสภาพสวยทั้งภายนอกและภายในเป็นรถที่ใช้งานในเมืองสภาพไม่ช้ำไม่โทรมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาดูรถและทดลองขับรถคันนี้ก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ผมรับประกันให้ได้เลยนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่ออย่างแน่นอน สำหรับสีสันภายนอกนะครับรถคันนี้ก็มาในสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับแล้วก็เป็นสีทูโทนนะครับซึ่งบริเวณโป่งล้อซุ้มล้อนะครับจะถูกตัดด้วยสีเทาเข้มที่ด้านหน้าของรถนะครับโคมไฟหน้านะครับโคมไฟสปอตไลท์ถือว่าสภาพเนี่ยสวยและใหม่มากๆนะครับใสๆไม่มีแตกลายงาไม่มีน้ำเข้าเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างกันศาสตร์ประตูนะครับรวมถึงกันชนหลังที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาตั้งแต่สมัยออกรถนะครับทุกอย่างก็อยู่ครบทุกชิ้น นี่คือสภาพของกันชนท้ายนะครับถือว่าสภาพยังดีและก็ยังใหม่มากๆนะครับที่ด้านล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์นะครับไว้ส่องสว่างเวลาถอยหลัง รวมถึงยางอะไหล่นะครับก็ยังอยู่ครบ ฝาท้ายด้านหลังก็เป็นฝาท้ายเดิมๆนะครับเปิดปิดง่ายนะครับน้ำหนักเบา ที่ด้านบนกระบะก็จะมีพื้นปูกระบะนะครับซึ่งก็เป็นพื้นปูเดิมๆติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับมีโลโก้ Mitsubishi ติดอยู่สภาพของพื้นด้านบนนะครับไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักเลยนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะ ตะเข็บนะครับซ้ายขวานะครับรอยอาร์คต่างๆยังอยู่ครบชัดเจนทุกอย่าง ส่วนสภาพของล้อแม็กและยางนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็ก Mitsubishi ขอบ 17 นิ้วนะครับ ยางก็คือยางบริสโตนนะครับ สภาพดอกถือว่า ยังหนายังลึกนะครับ ก็ใช้งานได้อีกพอสมควรนะครับ ส่วนคัสซีและใต้ท้องนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยรถคันนี้คัสซีใต้ท้องช่วงล่างสะอาดมากๆนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีดินแดงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้คือรถใช้งานในกรุงเทพตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ มาดูที่ภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับภายในรถคันนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะเดิมๆเลยนะครับ เบาะหนังสีดำแล้วก็เป็นตะเข็บสีฟ้า เบาะคนขับเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวของเบาะเองเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลย ส่วนสภาพของคอนโซล ช่องแอร์หน้ากากแอร์นะครับ วิทยุนะครับ พวกนี้ก็เป็นของเดิมๆนะครับ วิทยุเดิม ไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหักนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิม ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แผงประตูสภาพสวยทั้ง 4 บานนะครับ เบาะโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน สภาพก็ใหม่ๆนะครับ เบาะไม่มีขาด ส่วนฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบเปื้อนคราบเลอะ ระบบไฟเพดานก็ติดเปิดใช้งานได้ครบทุกดวง มาดูที่บริเวณห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล Common Rail 3,200 cc นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่ได้มีการแก้ไขดัดแปลงตกแต่งอะไรมาเพิ่มนะครับสภาพเครื่องก็ยังถือว่าแห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึม ส่วนตัวคานหน้านะครับก็เป็นคานหน้าเดิมๆเลยนะครับรอยอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบชัดเจน สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับที่ฝากระโปรงก็จะมีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาอยู่นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับรถคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 163,000 กว่ากิโลนะครับ เสียงของเครื่องยนต์นะครับถือว่าเงียบมากๆนะครับเครื่องก็เดินเรียบเดินนิ่งมากๆนะครับเครื่องไม่สั่นไม่สะดุด แล้วก็เครื่องแน่นเครื่องไม่หลวมนะครับ เมื่อชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาก็ไม่มีควันไม่มีไอนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ มาดูระบบไฟฟ้าภายในกันเล็กน้อยนะครับผม เครื่องเสียงวิทยุก็เป็นวิทยุเดิมๆนะครับ สามารถฟัง FM แล้วก็เล่นแผ่น CD ได้นะครับ ระบบแอร์ก็ถือว่าค่อนข้างจะเย็นฉ่ำนะครับ สามารถสู้แดดร้อนๆได้ดี กระจกหน้าต่างนะครับ ขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับ รวมถึงกระจกบานหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเลื่อนขึ้นลงแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ก็สามารถปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้า ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติครับ และการทำงานของระบบเกียร์ 4 นะครับ ก็เข้าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 High 4 Low นะครับ เมื่อปรับเกียร์ไปอยู่ตำแหน่งเกียร์ 4 นะครับ ไฟสัญลักษณ์สีเขียวที่หน้าปัดนะครับ ก็จะแสดงปกตินะครับ ไม่มีการกระพริบค้างนะครับ และเมื่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบสุดๆ ก็ไม่มีเสียงหัวเพลาดังมาจากช่วงล่างนะครับ เมื่อปลดเกียร์ 4 จากขับ 4 เป็นขับ 2 ก็จะไม่มีไฟสีเขียวขึ้นค้างนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดเบื้องต้นของรถคันนี้นะครับ ในส่วนราคารถคันนี้ผมก็ตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 289,000 บาทนะครับ รถคันนี้คือ Mitsubishi Triton 3.2 GLS Limited Auto 4 Wheel นะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตู เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล 3,200 cc นะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตู 4 Wheel สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ เป็นรถที่ใช้งานในเมืองไม่เคยลุยสภาพไม่ช้ำไม่โทรมผมว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ